ลือกที่จะไม่ทำเพราะเรารู้สึกว่าเรายังจนอยู่ เรากลัวเจ้าหนี้มาเห็น เรากลัวคนนั้นมาต่อว่าเรากลัวคนนี้มาต่อว่าเรา นั่นคือความกลัวและความกังวลลึกๆที่เราเลยเลือกที่จะไม่ทำสิ่งนี้ กลัวคนหัวเราะเยาะเรา ยกตัวอย่างเช่นถ้าการออกมาพูดแบบนี้ ออกมาพูดแบบเนี้ย นะ กลัวเดี๋ยวที่บ้านเห็น กลัวคนรู้จักหัวเราะเยาะใส่ กลัวเดี๋ยวใครเห็นส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้สึกแบบนี้นะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วต้องเรียนตามตรงครับ ไม่มีใครสนใจคุณหรอก และต่อให้คนรู้จักคุณเขามาเห็นคุณตรงนี้ เขาก็จะ อย่างดีเขาก็ทักนะ แล้วไม่เกิน 24 ชั่วโมงเขาก็ลืมไปแล้ว เพราะตัวเขาก็ต้อง อะไรครับ สนใจเรื่องของตัวเองนั่นแหละ คราวนี้ความกลัวและความกังวลเนี่ยมันคือ สิ่งที่ฝังรากลึกลงจิตใต้สำนึกของคุณ อย่าได้บอกผมว่าวันนี้คุณกลัวอะไร เพราะคุณไม่สามารถรู้ได้แน่ชัดว่าคุณกำลังกลัวอะไร ความกลัวของเรา มันเหมือนสิ่งที่เราติดขัดอยู่ตอนนี้ ยกตัวอย่างเช่นบางคนติดขัดเรื่องเงิน เมื่อวานนี้มีเคสตัวอย่างคนติดขัดเรื่องงาน เขาจะติดขัดแบบนั้นไปซ้ำๆซากๆตลอดชีวิต และจะ